ท่านผู้ชมครับอาจารย์มุสตอฟาอยู่เป็นสุข ผู้อำนวยการโรงเรียนศาสนูปถัมภ์คลองเคล็ด และอิหม่ามมัสยิดอันวาริสซุนนะห์ ท่านได้กรุณาพูดถึงการดูแล การแก้ปัญหาภายในครอบครัวตามบัญญัติอิสลามไปแล้วนะครับ ก็เป็นแนวคิดสำหรับที่เราจะได้ปฏิบัติกันต่อไปครับ ช่วงเวลาของธรรมนูญชีวิตวันนี้หมดลงเพียงเท่านี้ครับหลังจากนี้เชิญพบกับคุณอาริยามีนยีในช่วงของเส้นทางชีวิตมุสลิมตอนกินดีมีคุณค่าได้ต่อไปครับ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ช่วงเส้นทางชีวิตมุสลิม ตอนกินดีมีคุณค่า สนับสนุนโดย น้ำมันพืชมรกต รับรองจะติดใจ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ พบกันอีกเช่นเคยนะคะท่านผู้ชมในช่วงของเส้นทางชีวิตมุสลิมตอนกินดีมีคุณค่าค่ะ เพื่อเสนอเรื่องราวทางด้านอาหารและโภชนาการตามหลักการอิสลาม และเช่นเคยนะคะ ท่านที่กรุณามาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ ท่านเป็นที่ปรึกษาวิทยาลัยแพทยศาสตร์กรุงเทพมหานคร และวชิรพยาบาล และท่านยังเป็นผู้จัดการโรงเรียนอนุบาลจินกันดา ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับแพทย์หญิงจินตนาโยธาสมุทรค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์
คุณหมอคะ วันนี้จะเรียนถามคุณหมอในประเด็นเกี่ยวกับเรื่องนมผงนะคะ มีข่าวมาอยู่บ่อยๆ โดยเฉพาะในต่างประเทศว่ามีบริษัทที่ผลิตนมค่ะ เรียกเก็บนมผงจากในท้องตลาด เพราะว่ามันมีการปนเปื้อนจากสารบางอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นเคยทราบมาว่าคุณหมอเคยบอกว่า นมแม่เนี่ยเป็นนมที่ดีที่สุด ดีกว่านมผง เพราะว่ามันไม่เปื้อนอะไรแน่นอน ตรงนี้อยากจะเรียนถามว่ามีสารอะไรเป็นพิเศษในนมแม่นะคะ
คือนมแม่เนี่ยนะคะ เป็น เป็นนมที่ประเสริฐที่สุดนะคะ เพราะว่าในน้ำนมเนี่ยนอกจากจะมีสารอาหารครบแล้วนี่ก็ยังมีแร่ธาตุที่สำคัญนะคะ แล้วก็ยังมีวิตามินที่เหมาะสำหรับเด็กทารกนะคะ ในน้ำนมแม่เนี่ยนะคะ มันจะมีสารอาหารซึ่ง เอ่อ จะมีประโยชน์ต่อร่างกายของทารก สารนี้ก็ชื่อว่าสารทอรีน ซึ่งจะทำให้ทารกเนี่ย เอ่อ ได้รับสารอาหารอย่างสมบูรณ์นะคะ มันจะ มันจะไม่เหมือนกับ เอ่อ น้ำนมผง ซึ่งจะไม่มีสารตัวนี้นะคะ
ค่ะ คุณหมอคะเคยทราบมาจากนักวิชาการอิสลามบางท่านนะคะได้พูดถึงพระพจนาถของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะคะ เกี่ยวกับเรื่องของมารดานะคะ ที่อุ้มครรภ์นานถึงหลายปีแล้วก็เพลียแล้วเพลียเล่านะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังต้องให้นมลูกนานอีกสองปีตรงนี้ค่ะ อยากจะเรียนถามคุณหมอว่าการให้นมลูกนานสองปีเนี่ยในหลักการอิสลามเนี่ยในด้านการแพทย์เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
คือความผูกพันที่แนบแน่นระหว่างแม่กับลูกเนี่ย พอลูกดูดนมจากหัวนมของแม่ หรือจากเต้านมของแม่เนี่ย ตรงนี้คุณแม่บางคนเนี่ยถึงกับร้องไห้ เพราะว่า จะรู้สึกซาบซึ้งมาก เพราะฉะนั้นบางต้องพยายามนะคะสำหรับคุณแม่ที่คลอดลูกเนี่ยต้องพยายามให้คุณให้ลูกเนี่ยดูดนมจากหัวนมของตัวเอง ถ้าอยู่ได้ถึงสองปีเนี่ยภูมิคุ้มกันโรคของของลูกเนี่ยก็จะดี เขาจะไม่ค่อยเป็นอะไรค่ะ
อืมแล้วในกรณีคุณแม่เกี่ยวกับอาหารที่ทานระหว่างที่ให้นมลูกเนี่ยจะต้องดูแลยังไงแล้วก็สามารถลดน้ำหนักได้ไหมคะคุณหมอคะ
คือน้ำนมของแม่เนี่ยนะคะ บางคนก็จะบ่น ว่านมแม่ไม่ค่อยมี เพราะฉะนั้นก็อยากจะแนะนำนะคะว่าอย่างพวกสมุนไพรไทยเราเนี่ย ก็จะมีหัวปลีนะคะ
ค่ะ
ซึ่งหัวปลีนี่ก็จะให้น้ำนมจะช่วยในการไหลเวียนเลือด อาจจะมาทำเป็นแกงเลียง หรือว่าทำเป็นต้มต้มกับกะทิก็ได้
ค่ะ
แล้วก็พวกซุปไก่สกัดนะคะ ก็สามารถที่จะทำให้เพิ่มเพิ่มน้ำนมให้กับมารดาที่กำลังให้นมลูก หรือว่าจะต้มเป็น ไก่เนี่ยนะคะ แล้วก็มา มาต้มต้มเป็นน้ำซุปไก่ อาจจะใส่พวกสมุนไพรจีนที่เราเรียกว่าเกากี้
ค่ะ
เกากี้นี่มันจะเม็ดแดงๆเล็กๆนะคะ
ค่ะ
พวกตังกุย พวกซิวโออะไรพวกนี้ก็จะช่วยทำให้น้ำนมของคุณแม่เนี่ยไหลดียิ่งขึ้นค่ะ
นับว่าค่อนข้างสะดวกนะคะเหมาะกับอยู่เมืองไทยเราด้วยซ้ำไปนะคะต้องขอบพระคุณคุณหมอมากเลยค่ะขอพระเจ้าทรงโปรดประทานคุณความดีตอบแทนคุณหมอด้วยค่ะ ท่านผู้ชมค่ะช่วงต่อไปเป็นช่วงของครัวฮาลาลค่ะ ช่วงครัวฮาลาล สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง ท่านผู้ชมค่ะช่วงครัวฮาลาลวันนี้นะคะเราพามาท่านผู้ชมมาที่ครอบครัวอุยานนะคะครอบครัวอุยานเนี่ยมีที่มานิดนึงก็คือ จริงๆแล้วก็คือบินรามานก็คือเป็นลูกสาวของพี่แจ็คหรือว่าอาจารย์บุครีนะคะเป็นที่รู้จักกันแล้วก็ขณะนี้ก็คืออยู่ในครอบครัวของ ได้สามีเป็นชาวตุรกีเพราะฉะนั้นอาหารในวันนี้นะคะก็ต้องเป็นอาหารที่เป็นตำรับตุรกีแต่ว่ามีรายการอะไรนี่ไปพบกับคุณอัสมาอุยานก่อนนะคะ ค่ะ
ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
นะคะคุณสมาคะคืออาหารตุรกีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ลักษณะเด่นของเขาคืออะไรนะคะ
อาหารตุรกีส่วนใหญ่นะคะเขาจะเน้นในเรื่องของสุขภาพค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะไม่ใส่เครื่องปรุงเยอะมากนะคะ แล้วก็ไม่ใช้เครื่องเทศค่ะ วันนี้นะคะมาก็เตรียมเมนูนมเปรี้ยวนะคะซึ่งวันนี้เราจะใช้เป็นนมแพะ
ค่ะค่ะ
ส่วนผสมนะคะก็จะมีนม แพะหนึ่งลิตรนะคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็จะต้มให้อุ่นๆ เราก็จะใช้นม
ค่ะ
หัวเชื้อนะคะ ก็จะเป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะเทลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะเทใส่
ภาชนะที่เตรียมไว้
ภาชนะที่เราเตรียมไว้แต่จะต้องเป็นภาชนะที่ทนความร้อนด้วยนะคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็จะเอามาห่อใช้ผ้าเนี่ยแหละค่ะ ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งคืน
ค่ะ
พอเช้ามานะคะ เราก็จะได้เป็นนมเปรี้ยวลักษณะนี้เลย
มาแล้วนะคะท่านผู้ชมก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ <laughs> เมนูนมเปรี้ยวนี้นะคะ เราสามารถได้ประยุกต์กับอาหารตุรกีได้หลาย ๆ อย่างด้วยกันนะคะ
ค่ะอันนี้คือกระเทียม
กระเทียมสับ นะคะ ประมาณสองช้อนชา เสร็จแล้วเราก็จะคนให้เข้ากัน เราก็จะเอามาราดในกระบาบนะคะ กระบาบนี่ก็จะเป็นเนื้อสับหรือว่าหอมใหญ่ใส่กับเครื่องเทศนิดหน่อยนะคะ หรือไม่ก็จะเป็นผักทอดหลาย ๆ อย่างก็ได้นะคะ วันนี้มาแนะนำเป็นมะเขือม่วงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอาหาร นิยมเลยของประเทศตุรกีนะคะ จะเป็นใบองุ่นห่อข้าวนะคะ
ต่อไปจะเป็นรายการที่เป็นน้ำสลัดสำหรับผักนะคะ ท่านผู้ชมคะผักชุบแป้งวันนี้เราใช้แป้งทอดกรอบตาฉลากทองนะคะ เดี๋ยวช่วยบอกท่านผู้ชมนิดนึงนะคะว่าน้ำสลัด
ค่ะ ส่วนผสมนะคะ
ค่ะค่ะ
นมเปรี้ยวที่เราทำไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ
ค่ะ
จะมีมายองเนส แล้วก็น้ำมะนาวอีกหนึ่งช้อนโต๊ะ ก็จะออกมาเป็นอย่าง
แบบนี้นะคะ
นี้นะคะ ราดลงไปบนผักที่เราเตรียมไว้อะนะคะ
หลังจากทานอาหารมื้อหลักแล้วเนี่ยเราก็ต้องตบท้ายด้วย นมเปรี้ยวปั่นซึ่งนมเปรี้ยวปั่นเนี่ยรสชาติจะอร่อยมากๆเลยอร่อยยังไงเดี๋ยวเราไปดูคุณรัศมาทำให้ดูเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะใช้นมเปรี้ยวที่เรา
ที่มีอยู่นั่นแหละค่ะ
น้ำเย็นอีกหนึ่งแก้วนะคะ ค่ะ
เนี่ยค่ะท่านผู้ชมคะออกมาสมบูรณ์อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
หน้าตาน่ารับประทานอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับต้องขอบคุณมากเลยที่มาทำอาหารอร่อยๆให้ทางผู้ชมและก็ทีมงานพวกเรานะคะได้รับประทานอาหารที่เป็นเนื้อแท้ของตุรกีเพราะว่าและนี่คือสะใภ้ของตุรกีจริงๆซึ่งเป็นแม่บ้านที่ทำทุกอย่างด้วยตัวเองหมดเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะทางรายการก็มีผลิตภัณฑ์มาฝากนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว
อ๋อ ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ตราฉลากทองแล้วก็ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทองให้คุณอัสมาไว้ทำอาหารให้ครอบครัวเลยค่ะทั้งสามีทั้งลูกๆที่น่ารักทานค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะช่วงครัวฮาลาลวันนี้หมดลงแล้วนะคะดิฉันกับคุณอัสมานะคะต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ค่ะ วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
คำถามประจำสัปดาห์นี้นะคะ น้ำสลัดที่ใช้ใช้นมอะไร ก นมแพะ ข นมวัว ส่งคำตอบมาตามชื่อและที่อยู่ที่ปรากฏอยู่หน้าจอขณะนี้นะคะ ท่านที่ตอบถูกจะได้รับชุดผลิตภัณฑ์ตราฉลากทองหนึ่งชุดค่ะ
คือน้ำกับแสงแดดเนี่ยถ้าแสงแดดมันส่องลงมาที่น้ำเนี่ยมันจะกระตุ้นให้เกิดตะไคร่ นะคะเพราะฉะนั้นตะไคร่นี่ก็จะจะก่อเกิดอยู่ในในน้ำทุกชนิดนะโดยเฉพาะถ้าน้ำขวดเนี่ยถ้ามันมีเชื้อโรคอยู่ในปริมาณหนึ่งแล้วเนี่ยแล้วก็แสงแดดส่องลงไปมันก็จะเกิดตะไคร่ได้ง่ายเพราะฉะนั้นเวลาเราก่อนจะรับประทานเนี่ยเราต้องส่องดูก่อนว่ามันมีตะกอนมีตะไคร่น้ำไหมถ้ามีเราก็ทิ้งไปเลยดีกว่านะคะ